อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ยังไงก็สวัสดีนะครับ คุณลุงคุณป้า ท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ ช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ ที่มีอยู่ในกลุ่มนักสะสมหรือว่าเหรียญแปลกๆเหรียญต่างๆนะครับ ที่ครูโด่งมองเห็นเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่สนใจในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรครูโด่งจะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งขออนุญาตมาพูดถึงเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกหนึ่งเหรียญ ตอนนี้เหรียญนี้พ.ศ.นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าพูดถึงเรื่องราคา ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ หลักร้อยหลักหลายร้อยด้วยเดี๋ยวลองเข้ามาดู เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับ ก็คือเหรียญ10 บาทนี่ครับผมในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้ครูโด่งเคยทำคลิปอยู่ประมาณ2คลิป3คลิปนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปี 2541 เหรียญ10 บาทปี 2541 นะครับครูโด่งเคยทำคลิปตั้งแต่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะ ตอนนั้นก็แนะนำนะครับ ใครเจอปี 41 ให้เก็บ ตั้งแต่ครูโด่งทำช่อง YouTube ใหม่ๆอ่ะ แนะนำให้เก็บนะครับ เพราะว่าจะมีราคาเกินหน้าเหรียญโดนคอมเมนต์บ้าง โดนปั่นราคาบ้างอะไรบ้าง ปัจจุบันนี้คนที่อยู่ในวงการนักสะสมจะทราบกันดีอยู่นะครับ เหรียญนี้เฉลี่ยแล้วพ.ศ.นี้นะครับ ปี 2541 เนี่ยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 100 บาท ถึง 100 ก็บวกเนี่ยครับ 90 บาทถึง 120 บาทนะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณเนี้ยถ้าใครเชื่อครูโด่งแล้วเก็บเอาไว้ตอนนั้นนะครับ ตั้งแต่ราคายังไม่สูง ปัจจุบันนี้ก็กำไรเนี่ย10 เท่าได้แล้วเนี่ยครับ นี่คือปี 41 นะ ทีนี้ครูโด่งมาทำคลิปอันนี้ทำไมครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตอนนี้มีคนนำเหรียญ10 บาทปี 2541 ที่มีลักษณะพิเศษ นำออกมาขายแล้วก็ราคาสูงขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะ มาดูปี 41 เนี่ยเหรียญเนี่ยก็อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยถ้าสมัยก่อนก็อยู่ที่100 บาทนะปัจจุบัน100 บาท แต่ว่ามีเหรียญนี้ก็มีความพิเศษนะครับ ใกล้เคียงกันปี 2541 นะครับจำนวนการผลิต 980,000 เหรียญครูโด่งให้ดูตรงนี้เห็นไหมตรงนี้จะออกมาเป็นไส้เลื่อนหน่อยๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะออกเป็นนิกเกิล ตอนนี้มีพ่อค้านำเหรียญแบบนี้นะครับ ซึ่งมีความพิเศษในเหรียญเองปี 41 นะครับ มีราคาโดยพศของตัวเองอยู่แล้ว เมื่อมีความพิเศษไปอีกดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองนะ ตรงนี้เป็นสีขาว ตรงนี้เป็นนิกเกิลจะออกมาเป็นไส้เลื่อนหน่อยๆยังนะครับ มาลองดูด้านหน้าของเหรียญ นี่ครับผม ด้านหน้าของเหรียญเห็น นี่ครับคำว่าภูมิพลไหมครับเนี่ยพอพานเนี่ย เห็นไหมครับ พอสำเภา สระอู จนมาถึงพอพานเนี่ยสังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นไส้เลื่อนทั้งหมดเลย ตอนนี้เขานำเหรียญแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น ปี 41 ที่มีความพิเศษในตัวเองอยู่แล้วเนี่ย ราคา100 กว่าบาท ตอนนี้เหรียญแบบนี้นำมาขายนะครับ อยู่ที่ 200-250 บาทเลย เพราะมีความพิเศษในเหรียญนะครับ เนี่ย วันนี้ครูโด่งก็เลยนำมาดูนะครับนำมาให้ชมที่มีการซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนะครับ พอดีครูโด่งมีเหรียญตัวอย่างก็เลยนำมาให้ชม ครูโด่งแนะนำเสมอนะ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าใครที่มีโอกาสได้มาชมคลิปนี้ แล้วไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมปี 41 ถ้าเจอ 100% ทุกเหรียญให้เก็บเอาไว้ เพราะราคา 100 บาทเฉลี่ยแล้วนะครับ บวกลบนิดหน่อย ยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่มีความพิเศษในเหรียญตัวเองอยู่แล้ว ราคากระโดดขึ้นไปอีกปี 41 นี่ห้ามใช้เด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าใช้ไปแล้วนี่ขายไปแล้วนี่จะเสียดายแน่นอน คลิปนี้ EP นี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.